สวัสดีครับอยู่กับช่องทีเด็ดขุนพลในวันที่ 14 เมษายน 2564 โดยวันนี้ทีเด็ดขุนพลของเราเนี่ยจะมาขอรายงานสกอร์ของวันที่ 13 เมษายน 2564 นั่นก็คือค่ำคืนเมื่อวานนี้เองนะครับ โดยเมื่อวานนี้ทีเด็ดเบอร์ 8 ได้พลาดท่าไป 2 คู่ เดี๋ยวเราก็จะเอา 2 คู่นั้นมารายงานในวันนี้นะครับ โดยในทีเด็ดขุนพลวันนี้จะขอรายงาน 2 ทีมใหญ่ๆในพรีเมียร์ลีกที่มีบาเยิร์นมิวนิกพบกับปารีสแซงต์แชร์แมน เราก็มาเปิดตำราดูคู่แรกกันเลยดีกว่า เปิดประเด็นที่ปารีสแซงต์แชร์แมนพบกับบาเยิร์นมิวนิก2ทีมนี้เคี้ยวกันไม่ลงกันจริงๆ โดยตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ที่ปารีสแพ้ให้กับลีดฟอร์มก็ค่อยๆลงค่อยๆลง และเขาก็มาค่อยๆดีขึ้นในช่วงหลัง ได้เอาชนะบาเยิร์นไปในรอบก่อนก็คือเขาไปเยือน ในรอบนี้ปารีสอยู่ในบ้านแล้วบาเยิร์นมิวนิกมาเยือนแทน แต่เนื่องจากว่าบาเยิร์นมิวนิกเองเนี่ยมีนักเตะที่ไม่ได้ลงสนามค่อนข้างจะเยอะเลยทำให้ฟอร์มแผ่วลงไปในช่วงหนึ่ง ในขณะนี้คือนักเตะของเขาเนี่ยก็ได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อย ก็ทำให้ฟอร์มกลับมาแข็งแกร่งเหมือนเดิมเลยเอาชนะปารีสนอกบ้านไป1-0ครับ ต่อมาครับคู่ที่ 2 ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็จะเป็นเชลซีสิงห์บลูเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปอร์โต้สิงห์บลูนี่ต้องบอกยอมรับเลยว่าฟอร์มแรงมาก ชนะมาก็คือเขาค่อนข้างที่จะชนะติดต่อกันมาหลายนัดมากๆ ด้วยฟอร์มร้อนแรงจัดที่ดุเดือดได้ขนาดนี้เขาคงต้องมีผ่อนเครื่องลงบ้าง โดยงานเนี้ยเขาอยู่ในบ้านแล้วปอร์โต้เข้ามาเยือน โดยสิงห์บลูเชลซีเนี่ยได้พ่ายไปคาบ้าน0-1ก็ถือว่ายังไม่ดูแย่ครับสำหรับที่เชลซีชนะมาทั้งหมดทั้งมวลเขาทำสกอร์ไว้ดีมาก เมื่อค่ำคืนที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยทีเด็ดเบอร์ 8 เนี่ยชอบทั้งปารีสแล้วก็ชอบทั้งสิงห์บลูปรากฏว่า 2 ทีมเนี่ยหลับสบายครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามทีเด็ดขุนพลแล้วก็ติดตามช่องทีเด็ดเบอร์ 8 ด้วยนะครับ